อายุ 54 เดือน ทักษะ วิ่งมาเตะลูกบอลได้ อุปกรณ์ ลูกบอลพลาสติก ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 20 เซนติเมตร แนวทางปฏิบัติ 1. ผู้ฝึกวางลูกบอลบนพื้นราบห่างจากเด็ก 1 เมตร 2. ผู้ฝึกจับมือเด็กข้างหนึ่งวิ่งไปเตะลูกบอลที่วางไว้ โดยบอกให้เด็กเหวี่ยงขาไปข้างหลังเพื่อเตะลูกบอล เมื่อเด็กเริ่มเตะลูกบอลได้ถูก ค่อยๆ ปล่อยมือ และเพิ่มระยะห่างขึ้นเรื่อยๆ จนถึง 3 เมตร 3. ผู้ฝึกจับมือเด็กข้างหนึ่ง วิ่งไปเตะลูกบอลที่วางไว้โดยไม่หยุดเล็ง เมื่อเด็กเริ่มเตะลูกบอลได้ถูก ค่อยๆ ปล่อยมือ และเพิ่มระยะห่างขึ้นเรื่อยๆ จนถึง 3 เมตร